ไลฟ์สด แต่จริงๆเบื้องหลังการอยากทำไลฟ์นี้ก็คือจริงๆอยากอวดไอ้นี่เว้ย อันนี้นะคะก็คือซื้อมา ยี่สิบ บาทนะคะ เป็นโบยักษ์เนาะ เนี่ยมันจะได้ match กับไอ้นี่ไง มันเป็นโบยักษ์ร้าน ยี่สิบ บาท ซื้อมาอันละ ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ซักแล้วแล้วก็แห้งก็เลยเอามาใส่แล้วก็จะได้ทำเอามาทำไลฟ์ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วย นี่ผ้านี่มันได้ฟรีมานานหลายปีแล้วนะคะ ตอนนั้นไปซื้อเสื้อผ้าที่มันขายเป็นมือสองอ่ะ สามสิบสี่สิบ อะไรเงี้ย เราซื้อสองสามตัวมั้ง แล้วก็เขาใจดีเขาก็เลยอ่ะแถม ผ้าพันคอนี่มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่มานะ ถ้าเป็นคนหุ่นดีก็จะเป็นเซ็กซี่แบบแม่เสือสาว แต่ว่าถ้าเป็นหุ่นอวบแบบเราเขาก็เรียกว่างูหลาม <laughs> งูหลามบ้างงูเหลือมบ้างนะ เห็นไหม นี่ไง แต่งตัวสดใสสมกับการที่จะมาสอนการเสกในวันนี้นะคะ วันนี้อิ่มก็จะมาสอนเสกนะคะ สอน Manifest นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เขาสอนการทำการเสกหรือ Manifest คุณก็จะเห็นว่าเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็จริงๆส่วนใหญ่เขาก็สอนดีนะ โค้ช โค้ชส่วนใหญ่ที่โค้ชเรื่องการทำ Manifest เนี่ย กฎแรงดึงดูดหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้คุณเสกนั่นเสกนี่ได้อะหลายคนทำไว้ดีเลยนะคะ แต่ว่าบางทีเรื่องจิตวิญญาณบางคนเขาอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้คล่อง เพราะเขาจะเป็นแนวทางทฤษฎี ซึ่งเขาก็จะมีการเรียนการสอนของเขาตามๆกันมาแล้ว บางคนเขาอาจจะดาวน์โหลดจาก Higher Self ลิงก์กับ Higher Self เขาได้ เขาก็เลยสามารถที่จะเอาเรื่องการเสกเนี่ยมาพูดมาสอนแล้วมาทำคอร์สขาย ซึ่งอันนั้นอะเป็นธุรกิจอะไรของเขาซึ่งก็ไม่เป็นไรเป็นปกติเพราะคนเรามันต้องทำมาหากินอยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยวันนี้อิ่มก็จะมาสอนแบบฟรีไงสำหรับคนที่ยังเสกไม่เป็น แต่ถามว่าอิ่มกูเสกได้มั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐีไหมกูก็เสกไม่ได้ค่ะ เนื่องจากเงื่อนไขเนาะคนที่ทำเรื่อง twin flame อะไรพวกเนี้ยหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ twin flame มันรู้อยู่แล้วนะคะว่าฝั่งของ Divine Masculine น่ะมันจะมีเงื่อนไขเยอะนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็คือจะคือ Divine Masculine น่ะมันจะอยู่ในช่องของการขาดแคลนนะคะ มาตั้งแต่เอ่อเกิดนะคะ ตั้งแต่เล็กมาจนจนจนถึงในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นชะตาของมันที่มันถูกเขียนมาอย่างนี้นะคะว่าฝั่ง Divine Masculine น่ะมันจะต้องขาดแคลน ในขณะที่ Divine Feminine เขาจะเสกง่าย เขาจะมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะแต่ทีเนี้ยอย่างที่อิ่มโค้ชไปในเรื่องของ Twin Flame ในคราวที่แล้วนะคะว่าเมื่อระบบตอนนี้ซึ่งมันอยู่ในมิติที่ห้าแล้วนะคะ ในยุคต้นเนี่ยเมื่อระบบนะคะมันมีการอัปเดตอัปเกรดระบบขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตยิ่งถ้าเป็น ไฟ ดีแบบเรียวๆเนี่ยไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานนะคะ เราพูดถึงจิตวิญญาณ พูดถึงเรื่องพลังงาน เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกายหยาบนะคะ เราเอาจิตวิญญาณพลังงานเป็นหลักนะคะ ว่าพลังงานข้างในเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ พลังงานชายก็คือพลังงานของ masculine นะคะ พลังงานหญิงก็คือพลังงานของ feminine นั่นเองนะคะ หรือถ้าภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เขาเรียกก็คือ masculine ชายก็คือเป็นหยางนะคะ ส่วนของ feminine นะคะ ก็คืออ่าผู้หญิงหรือหยินนะคะ พลังงานหยินนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าระบบของไฟดีในในเบื้องต้นตอนนี้มันจะเอื้อนะคะ เอื้อให้กับพวก feminine เขาจะเสกง่าย เราพูดถึงพลังงานนะคะ พูดถึงจิตวิญญาณเราไม่ได้พูดถึงกายหยาบนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างอิ่มอ่ะเป็น divine masculine เนี่ย อิ่มก็จะขาดแคลนมาตลอด อย่างที่อิ่มทุกคนก็จะเห็นอิ่มมาตลอดว่ากี่ปีกี่ปีที่ผ่านมานี่อิ่มก็มีทั้ง เล่นโซเชียลคุณก็เห็นว่าอิ่มไม่ได้สบายเลย แล้วก็ชีวิตมีแต่ความขาดแคลนและความลำบากนะคะ ซึ่งอิ่มก็เพิ่งจะมา get มาเข้าใจตอนที่ตัวเองรู้ว่า อ๋อ กูเป็น divine masculine ชะตากูต้องเขียนมาโคตรเหี้ยกว่า คนชาวบ้านเขามากเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่ามันต้องต่อสู้ชีวิตต้องสู้ต้องสู้แม่งทุกอย่างอะต้องสู้ต้องดิ้นรนอะในฐานะของพลังงาน masculine เนี่ย เพราะว่ามันถูกเขียนมาอย่างนี้ไง เออ ถูกเขียนมาอย่างนี้นะ แต่ก็อย่างที่อิ่มบอกนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้เขาสอนกัน manifest หรือเสกกันเยอะเพราะอะไร ก็เพราะว่าจริงๆแล้วโลกของมิติที่ห้าหรือ ไฟว์ ดี เนี่ย เอ่อ สิ่งมีชีวิตอะ มันจะเสกง่ายขึ้น เข้าใจไหม คือจิตวิญญาณเรามันจะเสกง่ายขึ้น คือยิ่งระดับพลังงานแบบ dimension สูงขึ้น ความถี่สูงขึ้น คุณจะเสกอะไรได้ง่ายขึ้น ดังนั้นวันนี้อิ่มก็เลยจะมาเล่าแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ เล่าเหมือนแบบเพื่อนคุยกันอะไรอย่างนี้นะ แต่เบื้องหลังจริงๆคือ ฉันต้องอวดโบยักษ์จ้า ซื้อมา ยี่สิบบาทเห็นไหม นี่ แล้วมันก็แบบว่าวิบวับวิบวับด้วยนะเนี่ย คือมันเป็นแบบเหมือนกับโลกใหม่มากเลยเห็นไหม โลกใหม่มันจะต้องมีความแบบสดใสนะคะ มีสีสันที่ชัดเจน มีความวิบวับ มีความทองคำ มีความเพชรพลอยอะไรเงี้ย ต่อให้จะเป็นทองแท้หรือทองเทียมหรือทองปลอมหรือเพชรแท้เพชรเทียมเพชรปลอม มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าเปล่งประกายชายระยิบระยับของโลกใหม่นั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณก็ไปหามาใช้นะคะ ของพวกที่แบบทำให้คุณรู้สึกแบบชื่นใจสดใสนะคะ มันก็จะเอื้อต่อพลังงานทางจิตวิญญาณความถี่คุณก็สูงขึ้นนะคะอ่ะ คราวที่แล้วอิ่มพูดถึงหลักการนะคะ หลักการเอ่อเรื่องของ การที่ทำให้ความถี่คุณสูงขึ้น ซึ่งมันทำให้คุณจะเสกอะไรง่ายขึ้นเนี่ยแหละ มันเกี่ยวข้องกัน มันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ยิ่งความถี่ระดับจิตวิญญาณคุณสูงขึ้น คุณอยากเสกอ่ะ เช่น อยากเสก อยากได้งานนั้น อยากเสกงานนั้น คุณก็จะได้งานนั้น อยากเสกเงินจำนวนนี้ คุณก็ได้เงินจำนวนนี้ อยากเสกของชิ้นนั้น อาจจะเป็นของเล่น เป็นรถ เป็นบ้าน หรือเป็น อ่ะ สิ่งต่างๆที่คุณคิดอยากได้ อยากเสกอ่ะ เออ คุณก็จะเริ่มได้เมื่อระดับพลังงานคุณจิตวิญญาณคุณมีความถี่สูงขึ้น เพราะว่าไฟดีระบบมันเอื้อ คุณเข้าใจไหม มันไม่เหมือนมิติที่สาม โลกเก่ามิติที่สามมันจะเสกยาก เพราะว่ามันเป็นพลังงานความถี่ต่ำความหยาบมันสูงนะคะ คือมันหยาบไง มันหยาบ มันไม่เหมือนความถี่ที่สูงขึ้นและละเอียด มันจะเสกได้ง่าย แต่อย่างอิ่มอะตอนเนี้ยอิ่มแค่จะมาเล่าประสบการณ์ว่าอิ่มก็เสกพอกรุบกริบ แต่ถามว่าทุกวันเนี้ยที่ทุกคนเห็นอิ่ม enjoy ม่วนจอยเนี่ย ทุกคนที่เห็นอิ่มในโซเชียลแล้วก็เห็นอิ่มม่วนจอยม่วนจอยไป แล้วเหมือนกับว่าอีนี่มันไม่ทำงานทำการ แล้วมันเอาเงินที่ไหนมาใช้ เออดิฉันจะบอกว่ามันก็คือเงินเก่าของดิฉันแหละ แต่ว่าเงินเก่าเงินเก็บที่แบบว่าเขียมเขียมมาในในเอ่อตลอดเวลาที่ทำงานมาตลอดอิ่มก็เขียมคือบางทีอิ่มอยากได้ชิ้นนั้นอิ่มก็ต้องบอกตัวเองว่า เออ เก็บไว้ก่อนยังไม่เอาอะไรเงี้ย แต่พอมาช่วงเนี้ยคุณก็จะเห็นว่าหลายเดือนติดต่อกันมา คุณจะเห็นว่าอิ่มซื้อนั่นซื้อนี่เพราะว่าจริงๆ คืออิ่มก็เอาเงินเก่าอิ่มนั่นแหละ แต่ความรู้สึกของเราคือฉันอยากซื้อแล้วไง ฉันอยากได้แล้วไง แต่ว่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าอนาคตอ่ะฉันจะมีหรือไม่มีเงิน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ไง แต่เดี๋ยวก็ไม่ยาก ก็ถ้าเกิดว่าชีวิตต้องเข้าไปสู่ระบบการขาดแคลนอีกครั้งในฐานะ Divine Masculine ก็ไปชีวิตต้องสู้ต่อก็ได้ไม่เป็นไร เพราะที่ผ่านมาในชีวิตตลอดเวลาก็ทำงานหนักมาตลอดอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่ทำงานหนักมากเลยนะคะ ทำงานหนักแบบว่า หนักแบบ เอ๊ะ กูจะทำหนักไปขนาดนี้เพื่ออะไร ผลตอบแทนก็แทบจะไม่คุ้ม บางทีก็ทำให้ฟรีๆ อะไรเงี้ย ก็มีนะ แต่ก็เมื่อก่อนก็คิดแบบไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนชอบทำงานมากนะคะ งานไหนก็ขอให้ได้ทำ เพราะว่าชอบทำ คือ alert เป็น เป็นแบบว่า hyper แบบ active มากเลย ไฟแรงนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีช่วงที่เราดิ่ง เพราะเราก็จะมีอาการซึมเศร้าอยู่แล้วไง แล้วมาเจอช่วง Dark Night of the Soul นี่จะทรมานมากก่อนที่เราจะเจอปรากฏการณ์ตื่นรู้นะคะ มันจะเจอ Dark Night of the Soul นี่อิ่มซึมเป็นปีๆเลยนะ ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ เป็นปีที่อิ่มซึม อิ่มดิ่ง แล้วบางทีเนี่ย อิ่มอยู่ในห้องได้เป็นอาทิตย์อะ แล้วบางทีสองวันสามวันอิ่มไม่กินข้าวก็ไม่หิวนะ ก็นอนอย่างเงี้ย นอนหลับนอนอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงดิ่ง แต่ว่ามันก็คือปกตินะ หมายถึงว่าเราต้องแยกก่อนว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งอิ่มก็เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว ซึ่งโรคนี้มันไม่หายขาด กับคนที่เป็นซึมเศร้าและดิ่งเพราะเจอปรากฏการณ์ Dark Night of the Soul นะคะ ก่อนที่จะเจอการ Awakening จริงๆเนี่ย มันจะเจอปรากฏการณ์ Dark Night of the Soul มันจะเป็นอาการเดียวกับคนเป็นโรคซึมเศร้าเลย ดิ่ง แต่ทีเนี้ยมันจะต่างตรงที่ว่าพอเราตื่นอะ เราจะได้คำตอบไง คำตอบว่า เอ้า ฉันคือใคร มาจากไหน มาที่นี่เพื่ออะไร แล้วจะไปไหนต่อ นี่คือการตื่นรู้จริงๆในฐานะจิตวิญญาณนะคะ การตื่นรู้จริงๆในฐานะจิตวิญญาณก็คือ หนึ่งนะคะ เรารู้ว่าเราเป็นใครนะคะ หมายถึงไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครนะ แต่รู้ว่าตัวเองเป็นใครในฐานะจิตวิญญาณ ก็คือจดจำ higher self ตัวเองได้นั่นเองนะ สองเรามายังโลกนี้เพื่ออะไรนะคะ เออ นะ แล้วเราจะไปไหนต่อ เออ จริงๆมันมีสี่อย่างนะ อิ่ม อิ่มจำข้าม ขออภัย เดี๋ยวก่อนนะ ทวนอีกทีนะ หนึ่ง เราเป็นใครนะคะ สอง เรามาจากไหน เออ ใช่ สาม เรามาที่เนี่ย มายังโลกนี้เพื่ออะไร และสี่ เราจะไปไหนต่อ เออ อันนี้คือในฐานะที่คนที่มี higher self นะคะ และจดจำตัวเองได้นะคะ มันจะรู้แล้วนะ สี่ข้อนี้นะ สี่ข้อนี้นะ เออ ซึ่งพวกที่ลิงก์กับ higher self ได้ก็จะได้พบกับคำตอบแล้ว นี่แหละ Dark Night of the Soul มันถึงมีคำตอบให้ แต่ถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ไปเรื่อยๆนะ บางทีจนคุณตายไปนะคะ คุณก็ไม่ได้คำตอบ แต่คนที่เจอปรากฏการณ์นะคะ เป็นอาการซึมเศร้าในช่วง Dark Night of the Soul พอพ้นช่วง Dark Dark Night of the Soul จนเจอปรากฏการณ์ Awakening แบบบอม ระเบิดในระดับ Star Seed แบบอิ่ม มันจะได้รับคำตอบว่า เราเป็นใคร เรามาจากไหน เรามาที่นี่เพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหนต่อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของการเสกแบบกรุบกริบก่อน อิ่มเริ่มสังเกตว่าตัวเองเสกนิดๆหน่อยๆได้ แต่คือพลังงานอิ่มมันเป็นพลังงาน Divine Masculine ทีเนี้ยเงื่อนไขมันจะเยอะ มันจะไม่เหมือนพวก Divine Feminine ซึ่งมันอาจจะคิดว่าฉันอยากได้งานเนี้ย ฉันอยากได้ของชิ้นเนี้ย แล้วอยู่ๆไม่กี่วันมันก็ได้ทันที แล้วเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็เป็นเยอะแยะ อย่างที่คนก็จะเห็นว่าฝั่ง Divine Feminine อิ่มเขาก็จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม เออ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน เราพูดณวันนี้ก่อนนะ แต่ตอนเนี้ยอิ่มบอกตลอดว่าทุกคนตลอดว่าอิ่มยังไม่ ถ้าตัวอิ่มในตัวละครเนี้ยยังไม่ได้รับการดาวน์โหลดแผนการเกิด อิ่มก็จะไม่สามารถมาเล่าให้ทุกคนฟังได้หรอกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือจะเป็นยังไง เพราะในเมื่อเราเองณขณะนี้เรายังไม่รู้แผนการเกิดของเรา เราจะไป confirm คนอื่นได้ยังไงใช่ไหม เออ แต่อิ่มก็จะมาเหมือนกับว่าอ่ะถ้าอิ่มเริ่มรู้ละ เริ่มได้รับการดาวน์โหลดละ อิ่มก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าอ่ะอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วทุกคนลองทำอย่างนี้อย่างนี้นะ นี่นะ เออ เป็นต้นนะคะ ก็เสกแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ คือยิ่งช่วงก่อนนี่จะเสกได้ง่ายมากเลยนะ แต่มันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบอะค่ะ มันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โต อย่างเช่นว่าอ่ะอยู่ๆก็มีความรู้สึกแบบว่า ฉันน่ะอยากได้กางเกงลายพรางลายทหารเงี้ย รู้สึกขึ้นมานะ แล้วอยู่ๆก็ หลังจากนั้นแค่ไม่กี่วัน อิ่มก็ไปเดินแบบกัดนัดเงี้ย กัดนัดแล้วก็ไปร้านมือสอง เพราะอิ่มชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองมันถูกอยู่แล้วไงคะ เจอแบบอยู่ๆมันก็แขวนมาเดี่ยวๆของมันเลยสามตัวร้อยกับพวกเสื้อผ้าอย่างอื่นอะแล้วเป็นเป็นกางเกงทหารลายพรางที่เราอยากได้อะ เออก็มันก็ตกตัวสามห้าสามสิบกว่าบาทอะเพราะมันสามตัวร้อยไงเราก็ซื้อตัวอื่นด้วยอยู่ๆมันก็มาอย่างเงี้ย หรือแบบรู้สึกว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆร้านมันกำลังเอารู้สึกอยากกินอันนั้นอะแล้วอยู่ขี่ไปอีกนิดหน่อยร้านมันก็โผล่มาให้เห็นอะไรเงี้ยเออ อย่างนี้เลยอะแล้วหรือว่าบางทีอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าแม่งแพงจังเลยวะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วอยู่ๆเขาก็จัดโปรเงี้ย <laughs> เออจัดโปรแบบว่ามากินฉันสิมากินฉันสิอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็เลยต้องแวะอะไรเงี้ยดังนั้นก็ดูทุกคนก็เลยดูเหมือนกูอุดมสมบูรณ์ <laughs> แต่จริงก็คือเอาเงินตอนเนี้ยต้องบอกว่าทุกคนเห็นอิ่มม่วนจอยก็คืออิ่มเอาเงินเก่าๆของอิ่มอะมาใช้นะคะเพราะตอนเนี้ยช่วงเนี้ยอิ่มมีความรู้สึกว่าฉันอยากม่วนจอยฉันอยากไป enjoy life ฉันอยากได้ในสิ่งที่ฉันอยากได้เงี้ยแต่ในขณะที่การ manifest หรือเสกของอิ่มเนี่ยมันจะเป็นการเสกในลักษณะว่าเออหนึ่งตอนเนี้ยฉันยังได้ของถูก สองฉันได้ของลดราคาแบบห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นของที่ฉันเคยอยากได้อะไรเงี้ยคือมันจะมาในราคาที่แบบถูก ถูกมากอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอยู่ๆก็อาจจะได้มาฟรีแต่เป็นของแบบกรุบกริบเล็กน้อยไงมันยังไม่ได้แบบชิ้นใหญ่ๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วคุณจะเห็นว่าเวลาเขาสอนการเสกใช่ไหมแล้วแบบถ้าเป็น เอ่อคนที่เขาโค้ชในระดับที่แบบว่าอ่ะคุณไปเสกบ้านเสกรถอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือเสกของชิ้นใหญ่ขนาดนั้นเลยซึ่งถามว่าตอนนี้ฉันเสกได้ไหมเสกไม่ได้นะแต่ทุกคนก็รอดูว่า อ้าวค้างเว้ย เฮ้ย ตลกดีอะหน้าอิ่มมันค้างอะ